ใครมาบังวะเนี่ย อ่าเอาตามตรงนะ ผมก็ไม่อยากเล่นเกมนี้เท่าไหร่เลยนะ แต่ว่า อ่าไม่มี content จะทำแล้วแล้วก็ต้องก็เลยต้องมาเล่นนะโอ้ my god คือเอาง่ายผมไม่อยากจะทำ content ผมไม่อยากจะเล่น Minecraft เลยแต่ว่าเอาตามตรงนะไม่มี content จะทำแล้วบอกไปแล้วนะ ไม่มี content จะทำเลยนะ ก็ก็ต้องจำใจมาเล่นนะนะเออ แล้วช่วงนี้ก็เออเหมือนว่า ไม่รู้สิอยู่กันอยู่ดีๆอยากจะอัดเกมเฉยๆนะแต่ที่จริงก็ไม่อยากอัดแต่ที่จริงก็อยากอัดไม่รู้ทำไมนะเออไม่เข้าใจเหมือนกัน คือไม่มี content จะทำจริงๆเอ้ยแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมอยู่ในโหมดเวทวอลครับนะ ก็ต้องกันเตียงนะ ไม่ให้ศัตรูมาแล้วสีน้ำเงินก็จะมาแล้วด้วยเออนั่นไงอะผู้ชมเออเออมันจะมาแล้วเดี๋ยวต้องมันจะมาแล้วเดี๋ยวเราต้องฟาร์มของก่อน เดี๋ยวปิดเพื่อนด้วยกันฐานเลยอะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ผมขอนี้ก่อน ขอซื้อบล็อกก่อนอันนี้ซื้อมาเลยนะ โอเคกันด้วยอันนี้นะหนาๆเลย หนาๆเลยกับก็มาม่าหนาๆเลยนะนี่ แล้วก็เอาอันนี้ทับทับไปด้วยนะ นี่เอาเอาบล็อกเออเอาบล็อกคนแกะทับ นี่ชุบชุบ ชุบนี่ ชุบชุบผมว่าเสียงนี้ผมว่าเสียงมันไม่ดังเกินไปนะในในคลิปนี้ ถ้าดังเกินไปก็ช่วยบอกในคอมเมนต์ด้วยเฮ้ยเดี๋ยว ผมผมผมว่าผมจะไปเอาเออ emerald ตรงกลางดีกว่านะ โอ้ยเพื่อนจะแย่งโอ้อ้าว emerald หายไปไหนเออช่างมันเถอะมันน่าจะยังเออมันน่าจะยังไม่เกิดนะ emerald เฮ้ยไม่แย่งทำไมเนี่ยแล้วก็ต่อเลยตายตายตาย นี่เก่ง พี วี พี เก่ง พี วี พี นะนี่เลยโดนอ้าว มันฆ่าตัวตายผู้ชมโอ้มันป๊อตมากเลยนะผู้ชมโอ้สมเพชเราถุยถุย เอ้ยมันจะหนีไปไหนมันจะหนีไปไหนนะผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าก่อนฆ่าก่อนเฮ้ยเดี๋ยวจะหนีสิวัดอีกแล้วอ่ะ นี่เลยโดนเยาะนี่เน่นี่เอาของมาจะฆ่าเอามา ตายเออตายทีโอเค เออผมว่าไปไปไปดูตรงนั้นดีกว่านะไปไปบุกสีอื่นเฮ้ยสีเขียวโอ้โห ดูมันดิของเต็มยศโลมันจะมาแล้วว้าวหนีเร็ว หนีหนีอือ ถ้า สัญญาเลยจะไม่เล่นเกมนี้อีกแล้วถ้าจะเล่นก็ถ้าจะกลับมาเล่นก็เออจะไม่มี content ทำจริงๆนะถึงจะเล่นเกมนี้อันนี้ไม่มี content ทำจริงๆก็เลยจะเล่นนะ เออ ตอนนี้ถ้าไม่มี content ทำจริงๆก็จะก็จะเล่น แต่ถ้ามี content ทำผมก็จะไม่เล่นเกมนี้โอเคบอกแค่นี้แหละเฮ้ยมันตายโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยตายตายคนใส่ชุดเกราะ yes ฆ่าคนใส่ชุดเกราะได้ <laughs> มันดีมันมีดีแค่ชุดเกราะไหมผู้ชม แต่มันมันไม่มีดีทางการสู้เดี๋ยวเฮ้ยมันจะบุกมา เฮ้ยไม่ไม่ไม่บุกดีกว่าดูดูดูทองผมสิทองผมโคตรเยอะเลย เดี๋ยวตรงนี้ก่อนไม่ไหวละอยู่อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วผู้ชม มันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ก่อนโอ้ yes oh my god oh baby นี่ก่อนตอนนี้ผมได้ emerald มาหนึ่งก้อนนะครับท่านผู้ชมซื้อชุดเกราะดีกว่า ไม่ ที เอ็น ที ว่ะท่านผู้ชมเนาะสำคัญกว่า สองลูกเลยบึ้มๆเลยนะบึ้มๆ emerald ก็มาจัดมาเลยหนึ่งหนึ่งเออจัดมาเลยนะ potion หนึ่งมา ดื่มเลยแล้วกัน ผมขี้เกียจเอา pickaxe ไปขุดนะครับนะมาเสียเวลาเอาเอา ที เอ็น ที ไประเบิดบึ้มบ้านมันเลยดีกว่าเนอะมันง่ายสุดท่านผู้ชม อ่าสีเขียวสีเขียวสีเขียว เอาสีตรงนั้นก่อนเลยไหมมันมันดูพังง่ายมันดูพังยากผมควรทำลายสีที่มันเออแข็งแกร่งสุดนะถ้าเราทำลายสีที่แข็งแกร่งสุดได้เออสีแบบสีแบบสีอ่อนๆแบบที่มันอ่อนมันก็จะสู้เราไม่ได้นะผู้ชมขอทำลายสีนี้ก่อนแล้วกัน บูมก็ทำลายอีกนี่เน่เฮ้ยจะขึ้นมาไหมให้ขึ้นขึ้นมาได้ไหมวะโอ้ยขึ้นมาได้เว้ย โอ้ยไม่พังเป็นไปได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย กันเลยเดี๋ยวมันไม่พังมันไปได้ไงวะ นี่ ผมควรทำทำลายสีนี้ก่อนเพราะสีนี้แข็งแกร่งสุดถ้าเราทำลายได้สีสีเขียวก็จะสบายเราละสบายเราละ แต่ตอนนี้มันพังไม่ได้ไงประเด็น เฮ้ย หนีหนีหนีไม่อยู่เลยวะ เฮ้ยเกิดใหม่เลยเออจะไปเถอะนะเดี๋ยวพัง เราเกิดใหม่ได้นะไม่ต้องกลัวว่าจะตายตอนไหนแต่ถ้าเตียงเราแตกนี่เรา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 เกิดใหม่ได้ครั้งเดียวนะผู้ชมนะก็คือเราตายถ้าเตียงเราแตกแล้วโดนฆ่าเราก็จะตายเลยเนาะ เออกับก็มาเมื่อ ไม่มีต่อเลย เฮ้ยเฮ้ยสีสีสีน้ำเงินสีน้ำเงินเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องฆ่ามันละไม่ได้แล้วปล่อยปล่อยมันไม่ได้ โอ้เพื่อนอ้าวสีน้ำเงินแตกแล้วเพื่อนทำลาย สวยเลยแบบนี้เดี๋ยวต้องทำทำทางดีก่อนโหโคตรโคตรเร็วเลยใครไม่รู้ทำทางให้มันเย่มาก เฮ้ยสีเขียวสีเขียวมาไม่ยอมโอ้ my gosh สีเขียวตาย เด้อ นี่เนี่ยทำลายสีเขียวแล้วกันนะจังหวะนี้ ไปบุกสีเขียวเลยแล้วกันรวดไปบุกสีเขียวไม่ไม่อยากฆ่ามันถ้าเราฆ่ามันไม่เกิดในฐานเราไปทำลายมันก็จะมาหาเราได้นะในฐานแต่เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยมันแล้วกัน สีเขียว เฮ้ย โอ้ shit รู้อะไรไหมขอหน่อยไอ้บ้าเอาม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 าไม่กับก็มาม่าจะไม่ตายหรอกอ่ะดีเฮ้ยเฮ้ยจ้าหนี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 ไม่อยู่แล้ว อะจุ๊บโอเค ตายตายตาย คนกากากตายซะโอเค เฮ้ทีนี้ ไม่อ้า